สวัสดีครับ บ่าวเหนือสาวอีสานพากินพาเที่ยวครับ วันนี้โอ้อาหารเยอะแยะเลยวันหยุด แต่อาหารเรียบๆง่ายๆเนาะ <laughs> เมนูนอกับนอเนี่ยครับนอง่ายๆต้มนอกระเจียวบ้องกับสองถ้วยครับนี่ไก่กับแต่หมูหวานตอนเย็น กับ ปลาซาบะทำปลาทูเค็มของสาวอีสานแม่นบอก
อืม
ก็แค่นี้แหละครับ แต่มันดู ดูว่ามันหลาย แต่วัตถุดิบหน่อยเดียวเนาะกับมะระขี้นก
อืมนั่นแหละ ง่าย
ของบ่าวเหนืออันนี้อย่างนี้สาวอีสาน
ลวกดอกแคปลา
ดอกดอกแคแล้วเป็นภาคเหนือก็ดอกอย่าง
รสชาติมันจะคือดอกลิ้นไหมเนี่ย
อ๋อ
คือดอกลิ้นฟ้าละรสชาติก็ให้กัน
อืม อืมอืมอืม เหมือนดอกมันรีฟ้า
อืม
อร่อย อืม แล้วผักก็ ผักสะเดา ผักนี่ก็คือมีเป็นประจำแล้วครับส่วนที่มันมีเนาะ
อืม
ผักกาด กับ แจ่วของสาวอีสานปลาทูเค็ม
อืม
อันนี้แจ่วบองแบบ ซุกดิบครับ ในก้อยหน่อไม้ ตามคลิป ตามคลิปวิธีทำแต่มารวมกันมากินรวมกันเนาะ
ขนาดคนอีสานอะไรคนอีสานนั่งคนที่บ่ฮู้จักกันนะ
ก้อยนี่ผมแนะนำเลยนะอร่อยครับอร่อย
โอ้คืออยู่ไกลไอ้แถวไปทางพุ่นเนาะเขานะ
อืมโอ้ยนั่นแหละนั่นแหละถึงอยู่ ครับข้าวเหนียววันนี้ อืม แซ่บอยู่แซ่บเลย วันนี้กิน เจียวบองแบบซุกวันนี้ อืมหอม หอม อืม หน่อไม้เหรอ
ฮะ
เพลงมือเดียวครับก็ต้องช่วงนี้เรากินมือเดียวก่อนถ้าว่าไทย ให้พี่เห็นชัดๆเนาะ ไก่นี่อร่อยขนาดเนาะ
ไก่เปื่อยดิดิ
อืม อืม อร่อย มาดูเค็มสาวจานแซ่บป่ะเดี๋ยวชิม
แซ่บ พริกบีบมะนาวใส่พร้อม
อ๋อ แซ่บป่ะ
อืม
ก้อยหน่อไม้ สูตรพ่อตาครับ ง่ายๆง่ายๆแต่โอ้รสชาติ อือหือ อือหือ
ต้องมีวัตถุดิบอย่างไรอย่างยาก
เฉลียมหรือสะเดาอืมอันนี้ขมแล้วเนาะ
อืมหากินยากแค่เนี่ยเนี่ย
หอม อืมหอม
อันนี้แม่ตากแห้งมาเรียบร้อยแล้วเอามาลวกเดี๋ยวนี้หากินยากแล้วเด้ดอกแคป้ากันเลย
อืม หอมละหวาน หมัดขมหวาน
อืม
โอ้ผมจะบอกได้ขมหวานมันก็จะมีว่ามันขม ขมก็จะปลายหวานนะ
อืม รสดอกลิ้นไหม้ภาคเหนือ
อร่อย
ดอกลิ้นดอกผักลิ้นฟ้า
นี่ผมชิมทุกอย่างเลย ซุปหน่อไม้ผมชิมแล้วเนาะ นี่มาปลาทูเค็มหมูสาสาร ปลาซาบะเนี่ย
อืม
ไปบ้านเขาแพงหน่อยเนาะ
แพงแล้ว
อืมแต่นี่ถูกสุด
แต่อยู่นี่ถูกกว่าปลาทูบ้านเฮาเลยเนี่ย
อืมแพงถูกกว่าปลาทู
ปลาทูบ้านเฮาเอามาขายแพงก็อยู่นี่
เค็มมันเค็มหลายผมซื้อตอนไหนเนี่ย
บ่บ่เค็ม
อืม
แซ่บ
อืม อืม ไม่รู้จะบอกไหนเลย อร่อย
ถ้าปลาทูเค็มบ้านเฮาว่ามีเนื้อเนี่ย
อืม พวกปลาทูเค็มมะนาวนะผมกับคำเป็นตาที่กินมันเค็มหมด เค็มเค็ม
เออเฮ็ดเอง
อืม อืม อร่อยกับข้าวทุกอย่างอย่างก็อร่อย นี่ จะบองแบบดิบ
อิ่มแล้วผมไม่เจอ
อืม
แซ่บหมด
อืม
ไอ้ถึงเข้าบ่
เหลือง
เยอะเลย
แซ่บคนละอย่าง มันแบบ ธรรมชาติธรรมชาติใจนี่มันไปทาง พระเจ้ามันซุก
อืม
มันเลยไม่กินน้ำมัน
อันนี้สำหรับกินกับข้าว
สวย
หุงข้าวสวย
อืม
แต่ถ้าสำหรับคนกินดิบแนะนำแบบที่แหละดีละเนาะ
แบบเนี้ย
ก็ ไม่ได้ผัดน้ำมันพอ
อืมก้อยหน่อไม้นี่ก็ สุดยอดเลยครับนี่ อืม นี่เนาะ เวลามันมี กับข้าวหลายอย่างไม่ ไม่สิแล้วมันกินบ่ใครทั่วเนาะ
บ่ฮู้สิกินหยังดี
อืมนี่เขาแซ่บเนี่ยเขาแซ่บนะ
อืม
อืม อืมอร่อย โอ้ปลาทูเค็ม สาวอีสานนี่อร่อยนะครับ ทำตอนไหนไม่เคยมีผิดหวังเลย
อืม เอาไปห้าบาท
อืม
อืมบีบแทงพริกอีกแล้ว
อืม แต่พริกเขาต้องเอา
เอาพริกไปจีก่อน
เอาไปจี
อืม ตำใส่กระเทียม
อืม
กับใส่ชูรสน้อยเดียวเท่านั้นแหละ
น้ำเนาใส่
อืม มันต้องใช้น้ำปลาใช่ไหมเพราะว่าบะทูมันเค็มอยู่
อืม
อืม
อืม อืม
ไก่ใช้น้ำขายบ่ออกดอกมันเนี่ย
อืม
ไก่ใช้น้ำขายบ่ออกดอกมันเนี่ย
เนื้อไก่วันนี้ขายไปใครออกครับ อืม
ก้อยหน่อไม้น่ะผู้ใดเบิ่นเบิ่งโอ้มันสิแซ่บอยู่ติ
ผมยังว่าเดี๋ยวนี้ สองอันนี้พอเขาเคยกินบ่อยละเพิ่งจะหมดนี่ไปก็ทำอีกเพราะว่าอันนี้สาวอีสานจะไม่ค่อยให้ขาดนะครับแจ่วบองนี่นะ
อืม อืม อืม
เพราะสาวอีสานจะกินตลอดแต่ ก้อยหน่อไม้เนี่ยนานมาครั้งหนึ่ง แต่มันมันง่ายแฮะเนาะ
อืมพูดเลย
เร่งด่วนก็เลยวันนี้ก็เลยทำมันเร่งด่วนเลย ที่เราอยากกินก้อยหน่อไม้
บางคนเห็นเพิ่นว่าโอ๊ยสีเป็นแซ่บมันสิแซ่บกว่าแซ่บเด้อเนาะ
อืมอร่อย
เมนูหลักของพ่อเลยเด้อนี่ สมัยเรียนอยู่โรงเรียนประถมพ่อไปโรงเรียนพร้อมเลยเนี่ย
เนี่ย
พ่อใช้กระปุกออมสินนะไฟของเขาคือเป็นหยัง
เมนูเห็นที่แหละผมอยากกินนั่งน้ำมันเนี่ย ไม่ว่า
ออกจากลูกนี้ไปเพื่อ
ได้กินแล้วที่ดีใจเนาะ
อืม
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 ปลาทูเค็ม เขาทำกินจะอร่อยกว่าเขาไปซื้อ
อืมถ้าเขาซื้อเขาเฮ็ดเค็มหลายคน
อืมเอาไปซื้อในตลาดโอ้โห ผมนี่จะบอกกินเลยนะ
เค็ม
มันเค็ม
อันนี้เขารสชาติเขาหมัก
อันนี้เขารสชาติที่เขาชอบ อืม นี่ครับ อืม
เขานอนตื่นสวยโพด
หิวข้าว
จากโมงแล้วนี่
บ่ายสองบ่ายสามแล้ว
อืม
หนาวเห็นไหมอันทันไรเนาะขาวฉันอยู่ขนาดแดดออกเลยโอ้
มาละลายหรอ
ทีแรกมาเกาหลีใหม่ๆ ตื่นเต้นอย่าเห็นหิมะเนาะ เห็นแล้วโอ้
บ่ว่าแล้ว ไอ้เนี่ยเราปีนี้บ่ตกหลายเนาะ
อืม
ถ้าตกหลายแล้วงานเข้าซุมื้อ กดหิมะบ้านเทศกิจ
โอ้พริก พริกฉุน
เผ็ดอยู่ดิ
อืม
พริกอะไร
ง่ายง่ายเลย คนไก่บ้าน ทำนี่โอ้ง่ายมากเลย
อีกอย่างหนึงมันจะรสชาติแตกต่างแตกต่างกันกับใส่ข้าวคั่วเด้มันว่า
อืม
แตกต่างกันเลย
ไก่แม่จะขึ้นมาถึงแมลงบ่
หายบ่ออกหรอก ผมไปลวกผม
เอากิน ละ กินปลาทูเค็ม แอมกับผักสะเดา อืม กินได้หมดอ่ะ
ก้านเลย
อื้อหือ
ขมปิด
อืม
ไอ้บ่ลวก
อืม ขมความแล้วลูกมะละนี่
มาแล้ว
โอ้ถูกใจเลยครับ
ข่าวจนเพิ่นอยู่ข้างแซ่บ
อืมครับ
จะมาเป็นอย่างน้อยนะได้ตื่นแต่ตีสี่พวกนี้ไปเก็บเลย
เนี่ย
เพราะฉะนั้นญาติกันในหมู่บ้านนะมีต้นเดียว
อืมครับ
ผู้ใดตื่นก่อนมีสิทธิ์ก่อน
มื้อนี้นี่ นี่ก็ก้อยหน่อไม้มาทีหนึ่ง
พระเอกอืม
แจ่วบองเนี่ยเอาไว้เอาไว้เอาไว้ขาบต่อไปครับเพราะมันบ่เสียเนาะ
อืมใช้ตู้เย็นไว้
อืมสองมาก็ปลาทูเค็มกับสาวอีสานนะครับนี่สูสีเลย อร่อย
อันดับสอง อันนี้ตกรอบไป
ไก่ตกรอบก่อนครับ
ใจใจน้ำตกรอบไปแล้ว ผู้ใดมักปลาทาปลาทูเค็มเนี่ยเฮ็ดกินเองเลยเนาะ แซ่บ ได้กินเนื้อปลาเต็มๆเพราะ
อืม
ถ้าปลาทูเค็มบ้านเฮาเนี่ยมีแต่จ้ำเอาเด้
จำอิงและปลาแรดเนาะเนี่ยถูอยู่
อืม
นั่นจะเค็ม อร่อย น้องว่าไก่เขามากินบ่อยเนาะ
อืม
เกือบทุกขับเลย อืม
พ่อแม่อยู่บ้านเป็นห่วงว่าลูกจะกินข้าวกับหยังเป็นยังไงไม่ได้กินบ่ ไม่ต้องเป็นห่วงเลย <laughs> เนาะ บอกพ่อกับแม่ น้อยกินมีทุกอย่างเหมือนบ้านเราเลย
แม่บ่าวเหนือ ดูทุกวันครับ ทุกคลิปเลย เดี๋ยวนี้บ่ค่อยโทรแล้วเนาะ
อืม
โอ้อร่อย บ่าวเหนือข้าม แจ่วบองเหรอ คำนี้ไปทางน้องมั่งคำนี้ไปทางพี่เลย
ชิดซ้ายจากถนนไป
อืม มันพริกสดกระเทียมแล้วก็หอมแดง ผงชูรสน้ำปลาแค่นั้นแหละน้ำหนาว
น้ำมะนาว
แค่นั้นแหละครับอันนี้มันหนาวนี่แหละ
ยังว่ากินหันส้มๆดึกร้อนนึงอ่ะ
โอ้นี่แหละตอนนี้แหละอืมเกือบไปตัวนี้ ใส่สารบางอย่างหน่อย อืม
แซ่บมาก
อืม กลับไปบ้านเขาไป เจ้าเด็กที่ไปสู้เขาบอก อืม
ว่าบ้านหลังอื่นเพิ่นกินบะบูทางได้เห็นนะพ่อแล้วเห็นแต่จังซี่
อืมมีดอก ไปจดเลยที่ยังโกตีข้าวมันเหรอข้าวมันไก่โกตีน่ะ
พ่อเลย
นี่แหละครับ มื้อนี้ก็ ก้อยหน่อไม้ มาที่หนึ่งครับ ปลาทูเค็มมาที่สองเลยแล้วบ่าวเหนือนะครับแจ่วบองนี่เอาไว้ ก็ไว้กินบู้ตอน คลิปต่อไปหรือคลิปหน้า แต่ไก่นี่ตกทางเลยครับ ครับผมบ่าวเหนือสาวอีสานฝากคลิปนี้ด้วยนะครับอร่อยเหมือนเดิมกินอิ่มเนาะดุนหุ่นไม่เกี่ยวครับ นี่ครับสาวอีสานนะครับ
อืม
ครับผมช่วยกด subscribe บ่าวเหนือและสาวอีสานด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ